สวัสดีครับ พบกับผมเบนซ์ดินระเบิดอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมีรถที่ หน้าตาคล้าย เวสป้าหน้าตาคล้าย แลมเบสต้านะครับ ก็คือมันก็คือ scomadi นะครับ ที่ scomadi เนี่ยเขาเหมือนจะไปซื้อลิขสิทธิ์ของแลมมาครับแลมเบต้ามานะครับ หน้าตามันก็จะเหมือนแบบพวกแนวรถอิตาลีแต่ ตัว scomadi เนี่ยมันเป็น ก่อตั้งมาใหม่เป็นสัญชาติอังกฤษนะครับผม ของประเทศอังกฤษรูปร่างก็ดูโฉบเฉี่ยวสวยนะครับ ผมก็ลอง test มาดูว่าเอ้ยมันเป็นยังไง อันนี้ก็เป็น รถมือสองมานะครับ มาขับได้ก็ถือว่ารูปทรงก็สวยนะ นั่งได้ สามคนนะ 3-4 คนอันนี้ถ้าเสริมเบาะมาก็ให้ภรรยานั่งตรงนี้ท้ายแล้วลูกหนึ่งคนนั่งนี่อีกคนนึงนั่งนี่ก็รวมเป็น4คน ก็มาซื้อขับเล่นสนุกสนุกนะครับผม รูปทรงก็สวยดีขับไปตลาดไปซื้อของซื้ออะไรก็ใช้ได้ แล้วก็ในส่วนของ การขับขี่มันก็เหมือนสกูตเตอร์ทั่วไปนะครับแต่ว่ามันได้แบบรูปทรงแต่ผมคิดว่าที่เอามาใช้เอามาขับเล่นเนี่ยก็คือมันซ้อนได้4คนนะ4คนแบบขับเล่นไปไม่ได้ขับแบบออกถนนใหญ่ให้มันผิดกฎหมายอะไรนะเอาไว้แบบขับพาเด็กๆเที่ยวเล่นตามซอยตามอะไรนี้ไปนะครับให้เขาแบบ ผ่อนคลายชิวๆนะครับในส่วน ของรถนะครับนี่ รถด้านตัวโช้คเนี่ยมันก็จะแบบแนวแบบเหมือนย้อนยุคนะ ถ้ารุ่นใหม่มันก็จะมีโช้คแล้วเป็นซับในแท่งเดียวอันนี้มีเป็นตะเกียบแล้วก็มีโช้คมานะครับส่วนด้านหลัง นะครับ ด้านหลังก็เป็นดิสเบรกนะครับตัวเบาะตัวนี้ต้องบอกว่า เก็บของไม่ค่อยได้เยอะครับเก็บของไม่ได้เยอะ นะครับอันนี้ก็ไม่มีที่เก็บมีที่เก็บก็เป็นแค่เกะข้างหน้ามันจะใส่พวกเอกสารพวกอะไรเล็กน้อยนะครับ ในส่วนของ หน้าปัดหน้าจอก็ มีวัดรอบมีน้ำมันให้ดูนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไฟลงไฟเลี้ยวแต่ชอบอย่างหนึ่งแกตัวนี้เสียงดังนะครับตัวนี้วัสดุ จะเป็นพลาสติกหมดเลยนะ ถ้าตัวต้นแบบเนี่ย ตัวนี้มันจะเป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กทั้งหมด นะ ต้นแบบแต่เนี้ยเป็นพลาสติกไฟเบอร์นะครับ พลาสติกหมดเลยนะครับ จะมีโครงแค่โครงเป็นเหล็กนะ เนี่ย ส่วนตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นส่วนของพวกเวสป้าพวกแรมเนี่ย ตรงเนี้ยพวกอย่างเงี้ย จะเป็นเหล็กเกือบซะส่วนใหญ่เลยนะครับ ของแรมก็เปลือกอาจจะเป็นไฟเบอร์ แต่ว่าโครงด้านในก็เป็นเหมือนเหล็กหุ้มนะครับ หุ้มไปอีกทีหนึ่งพวกเปลือกนะ อันนี้ก็จะเป็น แบบเป็นพลาสติกส่วนใหญ่นะครับ ก็คือถ้าล้มผมมองว่าถ้าเกิดมันล้มใช่ไหม มันอาจจะมีการคืนตัวได้ แต่ถ้าเป็นพวกเหล็กเหมือนอย่างเวสป้าเนี่ย ถ้าตรงแผงด้านท้ายเนี่ย ด้านท้ายคุมล้อบุบนี่คือบุบเข้าไปเลย ไม่มีการยืดหยุ่นนะครับ อาจจะต้อง เคาะทำสีอะไรประมาณนั้น เป็นแบบเหมือนชิ้นส่วนของรถยนต์ไปนะครับ ส่วนการขับขี่ก็ นะครับ ขับขี่เหมือนสกูตเตอร์ทั่วไป การดูแลก็เหมือนสกูตเตอร์ทั่วไปนะครับ น่าจะเข้าพวกร้านธรรมดาได้นะครับ นี่ก็มารีวิวให้ชมนะครับ เผื่อถ้าใครแบบชอบแนวนี้นะครับ ก็เบาะก็นั่งสบายนะครับ เบาะนั่งสบายเพราะว่ามันเป็นเบาะใหญ่เปรียบเทียบกับพวกเวฟพวกอะไรเนี่ยก็ใช้ได้นะครับ ถ้าใครชอบแนวนี้นะ อันนี้ก็เป็นแบบเหมือนสานฝันผมเด็กๆอยากได้ เวสป้า แต่ว่าตอนเด็กๆนี่มันก็คือมันแพง เห็นใน มิวสิกวิดีโอของเพลงของ ลีโอพุทนะ ของลีโอพุทที่เขาจะขับเวสป้า น่าจะเป็นเพลงเช้าไม่กลัวอย่างนั้นนะโอ้ยแล้วมันแบบมันชอบมันถูกใจก็เลยเฮ้ยลองซื้อที่มันแบบ รุ่นใหม่ แต่ว่าทรงรูปแบบรูปร่างหน้าตาคล้ายๆ กับของเก่านะครับแต่ที่ ใจจริงก็อยากได้แบรนด์ของเวสป้าหรือว่าแบรนด์ของ แลมเบต้าอยู่ แต่ว่า มันหน้าตารูปทรงเนี่ย มันจะไม่เหมือนออกแบบแนว retro retro แต่เนี้ยคือ scomadi อ่ะผมมองว่ามันเป็นออกแนวแบบเนี่ยลองดูครับ มันเป็นแบบเรโทรเลยนะ retro retro แต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันเป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่นะครับ ผมก็เลยแบบเฮ้ยเอาอันนี้แบบชอบนะครับ ก็ ถ้าใครมีอะไร แนะนำก็คอมเมนต์กันเข้ามานะ คลิปนี้น่าจะเล่าจากประสบการณ์นะครับ ที่ได้ลองขับน่าจะมาสักอาทิตย์นะ อาทิตย์กว่าก็ถือว่าเอ้ยเครื่องยนต์ก็ตอบสนองอะไรดี ไม่มีปัญหาเหมือนเราขับ พวกคลิกพวกฟีโน่ทั่วไปนะครับ ก็ใช้ดีนะครับใครจะลองซื้อมาก็ลองซื้อมาแต่อันนี้ผมซื้อมือสอง เพราะว่า ต้องบอกว่ามือหนึ่งกับมือสองเนี่ยราคาลดฮวบครึ่งหนึ่งผมมองว่าก็ดีนะ ได้ราคาแบบลดครึ่งหนึ่งแล้วก็ service อะไรทั่วไปก็ร้านข้างนอกอะไรก็ทำได้นะครับ แล้วก็ขายต่อก็ไม่ค่อยเจ็บตัวเยอะนะโอเควันนี้ไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยไปแล้วสวัสดีครับ